Guten Tag, herzlich willkommen zur deutschen Grammatik Teil eins. มาทบทวนไวยากรณ์ภาษาเยอรมันนะครับ หรือว่า Deutsche Grammatik กันวันละนิดวันละหน่อยนะครับสำหรับวันนี้มีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ มาเริ่มกันข้อแรกนะครับ Grammatik Nummer eins A นะ A พูดว่านะครับ Kennst du den Neuen แล้วก็ bla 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 นะครับเว้นว่างเอาไว้นะครับ Kennst du แปลว่าเธอรู้จักคนคนนี้ไหมนะครับ Neu แปลว่าใหม่นะครับ ก็ผันต่อเนื่องจากคำว่า den กลายเป็น den Neuen อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นั่นคือคำที่หนึ่งที่เราจะต้องหานำมาใส่ บรรทัดที่สองนะครับ A ก็ยัง spricht อยู่เหมือนเดิมครับ die erste Person นะครับ ย่อว่าเป็น A นะครับ คุยกับ B นะครับ พูดต่อว่า Ist vor einigen Tagen hierher umgezogen. Ist hierher umgezogen ก็คือย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ ย้ายเข้ามาเมื่อไหร่ vor einigen Tagen ก็คือย้ายมาได้ สองสาม วันแล้วล่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นการพูดครั้งที่สองนะครับ ว่ามีคนคนหนึ่งย้ายเข้ามา เธอรู้จักหรือเปล่านะครับ ส่วน B นะครับ die Person B ตอบว่า Ja, natürlich, meine Frau streitet sich ตรงนี้ sich streiten แปลว่าทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ก็คือภรรยาของเขาเนี่ยก็ได้ streitet sich ก็คือได้ทะเลาะเบาะแว้งด้วยแล้ว sogar schon mit ihm นะครับ กับเขาคนนั้น mit ihm แสดงว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ แน่นอน ihm er ihn ihm sei ตกอยู่ที่ช่องสามของผู้ชายนะครับ ของประธานคำว่า er เพราะฉะนั้นคนที่ย้ายเข้ามาใหม่ ตรงนั้นจะต้องเป็นเพศชายสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราทราบแล้วว่าคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นี่คือเพื่อนบ้านถูกไหมครับ เป็นผู้ชายนะครับ ดูจาก mit ihm ตรงนั้น ประโยคที่ Person A พูดมาเป็นประโยคที่สองคือ ist vor einigen Tagen hierher umgezogen สิ่งที่อยู่นั่นก็คือประธานของประโยคนั่นเอง เพราะฉะนั้นประธานที่บ่งบอกเพศชายนะครับ ก็จะต้องเป็นคำว่า der ซึ่งตรงกับตัวเลือกที่หนึ่งและตัวเลือกที่สาม ส่วนตัวเลือกที่สองและตัวเลือกที่สี่ก็โดนตัดทิ้งไปโดยปริยายนะครับ ต่อมาก็จะเหลือ choice Nummer eins และ Nummer drei นะครับ กลับมาดูที่ประโยคแรกนะครับ Kennst du den neuen bla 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 ตรงนี้นะครับระหว่าง Nummer eins เขาบอกว่า Nachbar กับ Nummer drei เขาบอกว่า Nachbarn นะครับ เราจะเลือกตัวเลือกไหนดีนะครับสำหรับคำว่าเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนบ้านผู้ชายเราเรียกว่า der Nachbar แต่ถ้าเป็นเพื่อนบ้านผู้หญิงเราเรียกว่า die Nachbarin ในกรณีนี้นะครับเป็นเพื่อนบ้านผู้ชายนะครับ den neuen Nachbar หรือว่า den neuen Nachbarn ก็จะเป็นเรื่องของ Grammatik เกี่ยวกับ N-Deklination นะครับ สำหรับเพื่อนบ้านผู้ชายที่เป็น singular ที่เป็นคนเดียวนะครับ ถ้าทำหน้าที่ nominative คือช่องที่ หนึ่ง ช่องเดียวเราจะใช้คำว่า Nachbar นั่นก็คือ choice ที่ หนึ่ง แต่คราวนี้พอเราดูดีๆนะครับ Kennst du den neuen ตรงนี้นะครับ หน้าที่ของคำตรงนี้ไม่ใช่ nominative แต่เป็น accusative นะครับ เพราะว่าถูกอะไร ถูกรู้จักถูก kennen นั่นเอง เพราะฉะนั้นช่องที่ สอง ช่องที่ สาม และช่องที่ สี่จำเอาไว้เลยนะครับสำหรับคำว่า Nachbar จะเป็นคำว่า Nachbarn เพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือ choice number three ก็เป็นอันว่าจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Grammatik Nummer eins ข้อแรกของเรากันเลยนะครับ Die richtige Lösung ist die Nummer drei นะครับ Nachbarn แล้วก็คำที่ สอง ใช้คำว่า der นะครับ เพราะฉะนั้น die Person A ก็จะพูดว่า Kennst du den neuen Nachbarn? Der ist vor einigen Tagen hierher umgezogen. หลังจากนั้น Person B ก็ตอบกลับว่า Ja, natürlich, meine Frau streitet sich sogar schon mit ihm. สำหรับวันนี้นะครับ Deutsch Lernen mit อาจารย์กำธร T D K S ก็ได้นำเสนอเรื่องราวของการทำโจทย์นะครับวันละนิดวันละหน่อยครับกับ Die Deutsche Grammatik เป็นการเปิดศักราชใหม่นะครับ เป็นอีกหนึ่งมิติของการนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ภาษา Deutsch นะครับ นั่นก็คือการทำตัวอย่างข้อสอบในเชิงไวยากรณ์หรือว่า grammar นะครับ หวังว่าพวกเราคงจะได้ความรู้และความเพลิดเพลิน สอดแทรกกันไปนะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน Vielen Dank und auf Wiedersehen. Tschüss.